แนะนำเคล็ดลับในการบูชาพระสังกัจจายน์ทำยังไงให้เฮงให้ปังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางคนเกิดมาพ่อแม่รวยอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็นอนอยู่เฉยๆก็มีเงินแต่บางคนนะคะเกิดมาต้นทุนไม่เท่ากันเราก็ต้องหากำลังใจให้ตัวเองอาจจะไหว้พ่อแม่ห้อยรูปพ่อแม่หรืออาจจะห้อยเป็นเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เรามองแล้วเราสบายใจก็เป็นกำลังใจในการทำงานของเราอีกแรงหนึ่งนะคะอันนี้คือ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธยากรพระเครื่องวันนี้เบียร์จะมานำเสนอพระสังกัจจายน์ปี 38 นะคะที่น่าห้อยน่าบูชามากและแนะนำเคล็ดลับในการบูชาพระสังกัจจายน์ทำยังไงให้เฮงให้ปังให้สมปรารถนาให้พรที่เราขอสำเร็จนะคะอยู่ในคลิปนี้เลยนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนเป็นความศรัทธาส่วนบุคคลไม่ว่าเบียร์จะแนะนำพระอะไรไปก็แล้วแต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเบียร์ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าคุณต้องห้อยนะคุณต้องบูชาพระรุ่นนี้นะบังคับเลยนะเบียร์ไม่สามารถไปบังคับใครได้เพราะฉะนั้นมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลความศรัทธาส่วนบุคคลมันเหมือนแบบว่าเบียร์ชอบกินพิซซ่าคุณชอบกินส้มตำแล้วเบียร์บังคับว่าคุณต้องมาชอบพิซซ่ากับฉันคุณต้องทำมันไม่สามารถไปบังคับได้คุณก็ไม่ชอบใช่ปะเพราะฉะนั้นเบียร์ไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อมาศรัทธาตามเบียร์นะคะแล้วก็ คนที่ไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมาขัดความศรัทธาของคนอื่นนะคะให้ดูอยู่เฉยๆนะคะไม่ต้องมาคอมเมนต์ในด้านลบๆนะคะอันนี้เบียร์ขอไว้เนาะบอกไว้เลยนะคะทุกคนคนเราเกิดมาบุญไม่เท่ากันเกิดมาวาสนาไม่เท่ากันต้นทุนไม่มีใครเท่ากันบางคนเกิดมาพ่อแม่รวยอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรก็ได้ค่ะนอนอยู่เฉยๆก็มีเงินแต่บางคนเกิดมาต้นทุนไม่เท่ากันอย่างที่บอกเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องหากำลังใจให้ตัวเองอาจจะไหว้พ่อแม่ห้อยรูปพ่อแม่หรืออาจจะห้อยเป็นเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เรามองแล้วเราสบายใจก็เป็นกำลังใจในการทำงานของเราอีกแรงหนึ่งนะคนเราเกิดมานะคะทุกคน เก่งแค่ไหนฉลาดแค่ไหนแต่ว่าขาดเฮงนะคะมันก็ไปไม่รอดอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าดราม่าและ <laughs> เดี๋ยวเรามาชมกันทุกคนอันนี้นะคะเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายน์ปี 38 นะคะรุ่นนี้จะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2538 นะคะที่เบียร์มานำเสนอในวันนี้จะมีเนื้อนวะโลหะนะคะเนื้อนวะโลหะแล้วก็เนื้อโลหะธรรมดานะคะเนื้อนวะเนี่ยนะใต้ฐานเขาจะมีลันเลขแล้วก็จะมีโค้ดยสสแบบนี้นะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้สวยเดิมนะคะผิวสวยมากและอีกองค์หนึ่งจะเป็นเนื้อโลหะเนื้อโลหะจะต่างจากเนื้อนวะโลหะตรงที่เขาจะไม่ได้ลันเลขนะคะเขาจะมีแค่โค้ดยสสทั้งสององค์นี้เป็นรุ่นเดียวกันต่างกันที่เนื้อนะคะทุกคนลองเอาไปดูลองเอาไปพิจารณาสวยงามมากๆนะคะอ่ะเรามาเข้าประเด็นคลิปกันประเด็นก็คือเบียร์อยากจะมาแนะนำเคล็ดลับในการบูชาพระสังกัจจายน์ยังไงให้เฮงให้ปังอันนี้ลองทำแล้วแล้วก็แนะนำให้หลายๆคนไปลองทำแล้วมันปังจริงๆนะคะทุกคนการบูชาพระสังกัจจายน์นะคะทุกคนจุดธูป3ดอกเลยนะคะอาราธนาจุดธูป3ดอกแล้วสวดคาถาพระสังกัจจายน์เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะคะ เบียร์เองก็เป็นคนความจำสั้นเราไม่ต้องไปคิดนะว่าเฮ้ยเราความจำสั้นจำบทสวดมนต์ไม่ได้ฉันจะไม่เฮงแน่นอนอย่าไปคิดแบบนั้นเบียร์ก็จำไม่ได้เราอ่านค่ะเรามีมือถือเรามี Google เราเปิดอ่านเปิดคาถาเลยหรือไม่ก็ไปปริ้นใส่กระดาษมาตั้งปึก จุดธูปจุดเทียนแล้วสวดค่ะ การบูชาพระสังกัจจายน์นะคะ สวดบทพระสังกัจจายน์ควรทำเวลาไหน แนะนำให้ทำตอนเช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทุกคน แล้วทุกวันพระนะคะ อยากให้มีดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะเป็นดอกไม้สีขาว อันนี้ดีมาก ดอกไม้สีขาวหรือว่าจะเป็นดอกบัวก็ได้นะคะ7ดอกตั้งเลยค่ะ จุดธูปจุดเทียนแล้วก็บูชาไปเลยนะคะ สวดไปเลย หมั่นสวดเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ จะดีมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยก็คือถ้าเกิดใครเช่าพระสังกัจจายน์กับเบียร์ไปเนี่ยนะ เอาเลยจ้ะอาราธนาท่านจุดธูปจุดเทียนนะคะ อย่างที่บอกแล้วก็ดอกไม้สีขาวอย่างที่บอกหรือว่าดอกบัว และเอาแผ่นทองคำเปลวนะคะ เป็นทองคำแท้หรือว่าทองคำอะไรก็ได้ที่เป็นแผ่นทองคำที่เอาไว้ปิดพระนะคะ นั่นแหละ ถ้าเราไม่ซีเรียสว่าเราจะเอาไปเก็งราคาในอนาคตนะ อันนี้ให้เอาแผ่นทองคำเปลวนะคะ ทุกคน ลูบให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ จุดธูปจุดเทียนวางดอกไม้ให้เรียบร้อย ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ แล้วเอาแผ่นทองคำเปลวนะคะ แปะ นะคะ แปะที่ท้องของพระสังกัจจายน์นะคะ วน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 นวดไปถูไปนะคะ ให้ทองเนี่ยหลุดออกไปเลย ให้ทองหายไปเลย ซึมไปเลยนะคะอธิษฐานขอพรท่านเลยค่ะ ตั้งใจนะคะ แล้วก็ขอพร ทำเลยแบบนี้นะคะ ลองดูใครที่ได้ไปแล้วให้ลองเอาไปทำแบบนี้ดู มีความเชื่อกันเลยนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์จริงๆนะว่า ทำแล้วเนี่ยหน้าที่การงานเปิดมากเลยค่ะนะและที่สำคัญอย่าลืมทำบุญแล้วก็ทำงานนะ อันนี้สำคัญมากไม่ว่าให้พระอะไรก็แล้วแต่ต้องทำ2ข้อนี้นะทุกคน ถ้าลองทำแล้วเฮงปังก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะคะ ก็มาแนะนำเคล็ดลับประมาณนี้นะคะ ทุกคนให้คาถาไปด้วยลองเอาไปสวดกันดูนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะคะ มาแนะนำพระสังกัจจายน์รุ่นนี้นะคะ ที่น่าบูชามากๆเป็นขนาดเล็กๆน่ารักมากๆเลย แล้วก็เคล็ดลับในการบูชาพระสังกัจจายน์นะคะทำยังไงให้พรที่เราขอนั้นสมปรารถนาก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ พระสังกัจจายน์นะ อันนี้เบก็แนะนำแล้วก็นำเสนอเฉยๆนะคะ ใครชอบก็ลองมาบูชาไปหรือว่าคนที่ชอบ รุ่นอื่นๆก็ลองไปหาแล้วก็เอามาบูชาดูไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้ก็ได้ก็คือพระสังกัจจายน์ทุกรุ่นทุกวัดนั่นแหละย้ำว่าให้เป็นของแท้นะคะ แล้วก็ รับรองค่ะปังเอาองค์ที่เรามองแล้วเราชอบเราสบายใจแล้วก็เอาองค์นั้นแหละนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่นี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นปีอื่นก็ได้นะคะ ก็ลองมาคุยมาปรึกษาเบียร์ดูได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามช่องทาง TikTok Page Facebook YouTube เอาเลยเอาให้ครบนะคะ แต่ขอบพระคุณมากเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่า EP หน้าจะมีอะไรมาเมาท์มอยมันๆอีกนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ